อืม โอเคครับ สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มีผมนะครับ วันนี้ผมในเกม LINE Rangers ครับผม คือว่าผมไปนั่งคิดหลายวันเหมือนกันว่า จะเปิดกาชาตู้อันนี้ดีหรือเปล่า ผมแบบ ก็มีอยากได้อาริติกิอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมไม่มีตัวกันบินอะเนาะ ตัวกันบินก็จำเป็นสำหรับทีม ป้องกันอะหรือว่าทีมเล่นเอง เพราะว่า ตัวบินมันเยอะมากเลย ผมก็เลยแบบ คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะเอาดีไหมอะไรเงี้ย เพราะว่า ตัวเนี้ย ตัวกันบินเป็นตัวที่ดีใช่ป่ะล่ะ คือว่ามันผมไม่ได้ <laughs> อยากได้รีวิวหรอก เพราะผมอยากได้แค่มาแบบ ในทีมผมอะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแถมอะไรเงี้ยผมจะทดสอบกัน เอ้ยปะเอ้ยอัพได้ด้วยสวย โอเคอัพเลยแล้วกันนะครับ รีวิวคร่าวๆพลางๆในคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ไหวพริบอ่ะ ไหวพริบใส่เกียร์ยังไงดี แร่ไม่ได้กินเยอะ มา อะไรไม่ได้ใช้ตอนนี้ P6 อันนี้แต้มน้อย อันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันนะอันนี้แล้วกันนะ โอเคแล้วก็ใส่อันนี้แล้วกัน เอ้ยไม่แม็กเค เฮ้ย6ดาวเดี๋ยวเอาตัว6ดาวเดี๋ยว เอาตัว6ดาวเดี๋ยวเพราะว่า6ดาวมันตัวมันเกลื่อนมากโอเค อาจจะนานหน่อยนะเดี๋ยวผม ใส่เกียร์ยังไงดีอ่ะ ใส่เกียร์ยังไงดีอ่ะ เอ้ยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้เก็บไว้ก่อน ใส่เกียร์ยังไงดีวะตัวนี้ คิดหนักคิดหนัก <laughs> ก็คิดหนักเหมือนกันนะเอาจริงแบบมันก็คิดหนักใช้ได้แหละ เพราะว่า เดี๋ยวผมดู status ตรงที่วิ่งก่อนนะ เคลื่อนที่เท่าไหร่55เต่าคานนี่หว่า จะเกียร์สาย buff ดีวะเนี่ย ไม่ทำมากิแล้ว ขอใส่เป็นนี่แล้วกันนะ โอเค คือเอาความเร็วเคลื่อนที่นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอัตราใช้ skill ไอช่องหน้าอยู่ไหนนะ ตัวเวทตัวนี้300 366โอเค stat คร่าวๆน่าจะพอใช้ได้อยู่นะผมว่า เคลื่อนที่ ขึ้นมา100นิดๆโอเค โอเคใช้ได้เลยแหละมา เดี๋ยวผมดูกลบกันนะเผื่อผมแบบปั้น hyper เอ แม็กมี8ตัวเองโอเคไม่เป็นไร เอาใครออกอะ เอาใครออกเอาใครออกเอ่ย มี skill เลยสร้างมารี แต่โอเคผมขอถอดเอเลนออกแล้วกันนะโอเค น้ำ4ตัวโคตรเยอะเลยวะ โอเคลองเล่นสัก 2-3 ตาแล้วกันเนาะ ธาตุน้ำ4ตัวเยอะไปไหม ตอนแรกก็คิดว่าจะเอามาน่าจะผมคิดว่าน่าจะปั้นมาแทน ดาวินชีอ่ะเพราะว่าดาวินชีมันจะน้ำเยอะเกินมันจะถ่วงมันกันเกินไปอะอะไรเงี้ย ฮะ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเล่นคร่าวๆก่อนนะก็ผมอยากดูทีมก่อนว่าผมทีมจะ นี่ขึ้นไหม ผมคงไม่เอาเอลลี่ลงทีมป้องกันนะเพราะว่าแบบ น่าจะถ่วงอยู่ตอนนี้ โอเค ก็ผมอยากถ้าปั้นมาแม็กใช่ป่ะลงแทนใครเดียเชื่อผมคิดได้นะ อันนี้เชื่อผมคิดได้แบบเอาใครออกดี อาม่าเอาออกไม่ได้อะมันคือมีสล็อตนี้คือมีเอเลน แล้วก็ดาวินชีตรงเนี้ยสองสล็อตตรงท้ายตรงนี้เนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆ จริงๆจริงๆ ปึ๊บ ปึ๊บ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 เดือนนี้มีรถแรงไงก็ใส่อย่างนี้ไปก่อน เดือนถัดไปค่อยว่ากัน เดือนถัดไปค่อยว่ากัน นะครับวัยรุ่นนะครับวัยรุ่น โอเค มันก็ยังรู้สึกว่าทีมไม่ได้เก่งขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้ทดสอบตรงไอ้นั่นอะ ติดไอ้นี่เนี่ย โอเคอีกตานึงแล้วกันนะครับผม หาใครดีหาธาตุไฟเยอะเนาะ ธาตุไฟ โอเคทีมนี้แล้วกันนะครับ มันผมไม่รู้ความกว้างผมยังไม่ดูข้อมูลเรนเจอร์เลย เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวเต็มวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมวันเสาร์ก็จะลงเนาะโอเค ผมได้ตัวรีวิววันก็ต้องรีบทำหน่อยนะวันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> ลืมเหมือนกันนะลืมเหมือนกัน ลงวันเสาร์แล้วกันนะครับคลิปรีวิวเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ตอนมันน่าจะดึกอ่ะเกือบ 2 ทุ่มมั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอลลี่เพนกวินเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่ดีใช้ได้เลยแหละนะครับโอเค มาดูกันว่าทีม พอใส่ตัวไม่ max แล้วมันถ่วงทีมอยู่นะ คือตัวผมทีมมัน max แล้วมันปล่อยตัวได้ไวอยู่แต่ว่าพอมันไม่ max อะตรงนี้ มันมีข้อเสียตรงนี้ตรงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริงๆผมธาตุน้ำ4ตัวแหละมันเลยแบบตายเยอะเนาะ เอาใครน่าจะเอาถ้าปั้น max มันจะเอาเป็นดาวิเชียลดี เอเลนก็คงอยู่ต่อไปนะครับนะ ปั้น max ดีไหมตรงนี้ยังบอกไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ผมปั้น max มารีวิวไหมแต่ว่าผมหากบไม่ทันอ่ะ ผมหากบไม่ทันอ่ะประเด็น โอเคคร่าวๆคร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวผมค่อยคิดแล้วกันนะ ค่อยคิดค่อยคิด ตัว30ใบได้กบมา1ไอ้ก็ไม่ใช่กบไม่ใช่ได้ตัวใหม่มา1ตัวผมก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าผมไม่ใช้รูบี้เปิดเลยเดือนนี้ ถือว่าคุ้มมากเลยไม่ได้คุ้มธรรมดาโคตรคุ้มเลยอ่ะ โคตรคุ้มเลยแหละ คือมันเป็น combo เอลิตูเดียตรงนั้นอะมันเป็น combo ที่ดีเลยนะ ผมไม่มีทีม combo แบบนั้นไงผมไม่มีตัวป่วนแบบ ไปหยุดศัตรูน่ะมันก็น่าสนใจที่ผมจะเอามาเล่นอะไรเงี้ย น่าคิดเหมือนกันค่อยคิดแล้วกันนะ ส่วนในการใช้งานตอนนี้ก็ถือว่า โอเคไม่ได้เย่เลยแหละนะครับ โอเค ส่วนใครที่ได้ร่าง8ดาวร่างธรรมดามาก็อย่าลืมสลับร่างเพื่อเอากบเอาร่างตัวนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับคลิปพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับ